ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
พาไปดูความทุกข์ร้อนครับของชาวบ้านที่เทศบาลตำบลเชียงยืนมหาสารคามกันหน่อยเขาบอกว่าบิลค่าน้ำมาก็จ่ายไปทุกเดือนจ่ายไปแล้วนะฮะแต่สุดท้ายมีใบแจ้งหนี้เรียกมาเก็บอีกรอบหนึ่งอ้าวเกิดอะไรขึ้นติดตามในเที่ยงร้องทุกข์กับพี่จั๊ด ธีมะครับ
เที่ยงร้องทุกข์กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นเที่ยงร้องทุกข์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการถูกเก็บค่าน้ำประปาซ้ำซ้อนคุณเคยเจอไหมครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปที่นี่เทศบาลตำบลเชียงยืนเขาบอกว่าอะไรโดนเก็บค่าน้ำประปาย้อนหลังถึง8 เดือนชาวบ้านที่นั่นบอกเลยสัญญาเลย ยกมือขึ้นมาพนมแบบนี้หลายๆจบเลยบอกว่าไม่ได้โกหก จ่ายแล้วค่าน้ำมาทุกเดือนไม่เคยเบี้ยวค่าน้ำไม่ใช่ค่าไฟไม่ได้สูงมากชาวบ้านบอกว่าใช้น้ำกันไม่ได้มากเดือนหนึ่ง50 บาทเดือนหนึ่ง50 บาทแบบนี้ก็จ่ายไปไม่ได้เอะใจอะไรแต่เป็นการจ่ายผ่านตัวแทนอ่ะอันนี้จะใช่ปัญหาหรือเปล่าดูกันต่อครับเขาบอกว่าอะไรจ่ายไปจ่ายไปต่อมาเทศบาลตำบลเชียงยืนออกใบแจ้งหนี้มาให้แล้วบอกว่าบ้านของตัวเองนั้นค้างค่าน้ำประปามาถึง6 เดือนรวมเป็นเงิน600 บาท แล้วที่ผ่านมาเนี่ยมีหลักฐานคือใบเสร็จเก็บเงิน คือใบเสร็จได้มาบางที มันจ่ายแล้วว่าคุณเราก็ทิ้งใบเสร็จถูกต้องไหมแล้วคราวนี้ชาวบ้านบอกว่าอะไรบอกว่าไอ้การออกใบเสร็จบางทีก็แปลกประหลาดเพราะอะไรครับในใบเสร็จแจ้งว่าเป็นค่าน้ำประปาเดือนสิงหาคมปี 63 แต่มาออกใบเสร็จคือวันที่ 27 ตุลาคมปี 63 และมาเรียกเก็บเงินในวันที่ 17 มกราคมปี 64 ค่าน้ำเดือนสิงหาปี 63 มาเรียกเก็บมกราคมปี 64 สงสัยรวยมาก ทำไมไม่เรียกเก็บเป็นเดือนเป็นเดือนเป็นเดือนไปแบบนี้ดูมีพิรุธดูน่าสงสัยดังนั้นชาวบ้านที่เชียงยืนฝากมานะครับบอกว่าเฮ้ยช่วยไปดูหน่อยความผิดพลาดนี้เกิดจากเทศบาลหรือเปล่า หรือความผิดพลาดนี้อาจจะเกิดจากบริษัทเอกชนที่จ้างมาเป็นเอาท์ซอร์สในการไป ทวงหนี้แล้วก็เก็บเงินชาวบ้านหรือเปล่าไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรแต่ที่ใช่แน่ๆไม่ได้เกิดจากชาวบ้านครับดังนั้นจดหมายนี้เที่ยงร้องทุกข์ของเราส่งไปให้ยังเทศบาลตำบลเชียงยืน ลงไปดูหน่อยครับว่าต้นตอมันเกิดมาจากอะไร แล้วถ้าแก้ไขได้แล้วรบกวนช่วยแจ้งกลับมาด้วยเราจะได้แจ้งกลับไปยังชาวบ้านได้ว่าปัญหาท่านคลี่คลายแล้ว มีทุกข์อย่าลืมนึกถึงเที่ยงร้องทุกข์แล้วส่งมาตามที่อยู่ดังต่อไปนี้เพราะทุกข์ของท่านคือทุกข์ของเรานี่คือเที่ยงร้องทุกข์ฮะ สวัสดีครับผมจั๊ด ธีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ